ก็มาถึงมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Hamilton Khaki Field ระบบฐานนะครับในเรือนขวามือนะครับก็วันนี้นะครับหยิบมาเทียบกันให้เพื่อนๆดูในคลิปเดียวเลยนะครับกับตัวไขลานด้วยนะครับซึ่งเป็นในรูปแบบของสีหน้าปัดที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมของทางแบรนด์อยู่แล้วนะครับซึ่งก็ขายดิบขายดีมาตั้งแต่แบบนานมาละนะครับแล้วก็เรือนขวามือเป็นตัวล่าสุดนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะไปเทียบกันแล้วก็รีวิวกันพร้อมกันทั้ง2เรือนเลยนะครับก็ไม่เป็นการเสียเวลาผมพาไปดูในสเปคกันก่อนสเปคเนี่ยผมขอเริ่มจากไขลานก่อนนะครับเป็นเรือนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับก็ระบบไขลานเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นระบบกลไกก็ได้นะครับเรียกว่า mechanical ก็ได้นะครับถ้าเราสังเกตดูในส่วนของตัวความบางนะครับความบางของเรือนเนี่ยนะครับถึงแม้ case size 38 เท่ากันเนี่ยแต่ความบางของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 9.5 มิลนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูในสเปคของทางระบบถ่านความบางก็อยู่ที่ 8.4 และทุระของระบบถ่านจะมีความสั้นกว่านิดนึงนะครับกระชับกว่านิดนึง ส่วนราคาของระบบถ่านเนี่ยอยู่ที่ 14,900 นะครับป้าคือราคาค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลเลยนะแต่ถ้าเป็นระบบไขลานก็อยู่ที่ 21,900 ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เริ่มแรกอย่างนี้ก่อนใครที่ ยังไม่เคยดู หรือว่ายังไม่รู้จักแบรนด์ Hamilton เนี่ยผมขอเล่าอย่างนี้ก่อนแบรนด์ Hamilton เนี่ยเป็นแบรนด์จริงๆตอนนี้นะถ้าพูดถึงก็คือเป็นแบรนด์สวิตนะครับก็จะสวิตเนี่ยมันจะออกแนวแบบทรงแนวเนี่ยแบบเหมือน American style นิดหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยว Swatch Group ก็ take มาตั้งนานละนะครับเราก็จะคุ้นเคยว่าแบรนด์ Hamilton เป็นแบรนด์ของสวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ผลิตสวิตหมดทุกอย่างนะครับอยู่ในเครือเดียวกับ The Swatch Group หมดเลยนะครับอยู่กับพวก Mido Tissot Rado อะไรเงี้ยนะครับ ก็อยู่ในเครือเดียวกันนะครับเรามาดูในส่วนของตัวหน้าตากันก่อนเอามาชนกันแบบนี้ค่อนข้างที่จะตัดสินใจง่ายนะทั้ง2แบบเนี่ยระบบไขลานกับระบบถ่านเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีหน้าตาตัวเรือนสีหน้าปัดที่มันมีความคล้ายกันนะแต่ถ้าเราดูใน detail หน้าปัดเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันอย่างเยอะเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดเราดู2เรือนนี้นะครับเรือนนึงจะออกแนว field watch อย่างเต็มรูปแบบก็คือเรือน mechanical เรือนซ้ายมือนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นเรือนแบบออกแนวแบบ ออกแนววินเทจนิดนึงนะครับออก feel watch วินเทจมองหน้าปัดแบบ clean หน่อยก็ระบบถ่านนี้ก็ค่อนข้างที่จะชูมาเต็มๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยระบบถ่านมันน่าจะเป็นอย่างนี้จริงๆก็ mechanical มันก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับก็คือ lume ของเขา ในกลางคืนเนี่ยตอนแรกอ่ะผมหยิบในส่วน mechanical มาก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิวไปก่อนๆเนี่ยผมก็แอบสงสัยว่ามันมีเลขอาราบิกมาทำไมมันไม่ให้ lume มาเต็มหมดเลยแต่พอมันเป็นสายถ่านตอนนี้เนี่ยแน่นอนเลยนะครับถูกใจมากนะครับ lume มาทุกตำแหน่งของตัวเลขอาราบิกเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่ชอบ lume ชัดๆโดยเฉพาะเป็น lume ที่เป็นตัวเลขอย่างเงี้ยนะครับก็ระบบใช้ถ่านก็แนะนำเลยนะครับ สิ่งที่มันแตกต่างกันหลักๆของทั้ง2รุ่นนี้นะครับแน่นอนแหละระบบเราคุยกันไปละหน้าตาเราก็คุยกันไปละแต่กระจกเนี่ยเรายังไม่ได้คุยกระจกเนี่ยถ้าเป็นในกระจกของทางใช้ถ่านเนี่ยจะเป็นเรียบเลยเนี่ยนะครับเรียบเลย แต่ถ้าเกิดเป็นของทาง mechanical เนี่ยมันจะโค้งๆนิดนึงทั้ง2รุ่นทั้ง2เรือนจะเป็น sapphire หมดนะครับแต่แตกต่างกันของชนิดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเม็ดนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับ ตัว crown ของทาง Mechanical เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านิดนึง เพื่อที่เราจะได้หมุนขึ้นลานได้ถนัดมือ แต่ถ้าเกิดเป็นระบบถ่านเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง ไปทำอะไรกับเม็ดเขานะครับ แค่ตั้งเวลาอย่างเดียวนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ส่วนตัวสายรายละเอียดตัวสายต่างๆของทั้ง2เรือนนี้ก็ผมก็ยังแยกไม่ออกนะ ในตอนนี้คือมันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสีนะครับ ตัว detail นะครับ รวมถึงตัวรูต่างๆ ความยาวสาย ผมว่ามันมีขนาดที่แบบเท่ากันแบบเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือในส่วนของตัวฝาหลังของทั้ง2เรือนนะครับ ก็สิ่งที่ชอบเนาะถึงแม้ว่ามันจะมาในตัวความแบบตัวเรือนแบบบางอะแต่ทั้ง2เรือนก็ไม่ลืมที่จะให้เป็นระบบแบบฝาหลังแบบเกลียวมานะครับอันนี้ถูกใจหลายๆคนตลอดเวลาเลยนะครับบางแล้วก็ยังเป็นฝาเกลียวก็หาได้ยากในนาฬิกาแบบกลไกหรือว่านาฬิกาแบรนด์สวิสทั่วไปนะ ก็นี่เป็นหนึ่งในที่แบบว่าใครอยากได้นาฬิกาแนวแบบลุยๆนิดนึงก็แนะนำ2รุ่นนี้เลยนะครับก็ลองเลือกเอาว่าเราชอบระบบไหนกันนะครับแต่ถ้าไม่อยากจุกจิกก็ระบบถ่านก็ดีเนาะเปลี่ยนถ่านทีปีนึงเปลี่ยนแบตทีนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกลไกหน่อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ใช้เราก็วางไว้ได้นะครับหรือว่า อยากจะจับมาใส่ทุกวันแล้วก็หมุนตามระบบ เนาะก็ถ้าเข็มหยุดเดินเราก็หมุนแล้วก็ตั้งเวลาใหม่แค่นั้นเองนะครับทั้ง2เรือนจะไม่มีเดทนะครับก็ทำให้เราดูอะไรต่างๆเนี่ยมันชัดเจนง่ายได้การตั้งเวลาได้ที่รวดเร็วสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ ระบบไขลานอยู่บนข้อมือของผมนะครับตัวเรือน38มิลลักทุลักอยู่ประมาณ47นะครับก็ขนาดกำลังดีเลยแหละนะครับ สวยนะเป็นตัวเรือนแบบขัดออกแนวแบบพ่นทรายนะครับหน้าปัดสีดำนะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีออกแนวแบบสีซีเปียเก่าๆนะครับพอมาดูในระบบใช้ถ่านก็ลักษณะเดียวกันเลยนะครับแต่หน้าปัดของระบบไขลานเนี่ยมันจะมีความเคลียร์ชัดตัดแสงดีกว่าเพราะมันเป็นกระจกแบบเรียบนะครับ ก็ทำให้เราอ่านค่าเวลาอะไรต่างๆนี้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ดูเวลาในที่มืดก็จะชัดเจนกว่าระบบไขลานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของทั้งสองเรือนนี้นะครับ ถ้าพูดถึงนาฬิกา Field Watch อะโดยเฉพาะแบรนด์ Hamilton นะ ที่ผมหยิบมา2เรือนเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในแบบในร้อยเรือนเลยก็ว่าได้นะครับพูดแบบนี้เลยเพราะว่ากลไก นาฬิกากลไกของทางแบรนด์ Hamilton เนี่ยถ้ารวมกันแบบ ตั้งแต่ไขลานยันแบบ auto เนี่ยผมว่ามีเป็นร้อยแบบนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปชมในเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับแล้วก็เลือกประเทศไทยนะครับมันก็จะมีราคาบอกชัดเจนหมดแต่ส่วนที่ขายดีที่สุดของทางแบรนด์ Hamilton ก็แน่นอนแหละในคอลเลคชัน Khaki Field นี่แหละก็คือเป็นพวก Murph ที่เป็น auto นะครับอันเนี้ยมาแรงตั้งแต่มันเปิดตัวแล้วล่ะนะครับรองลงมาก็จะเป็นพวก Mechanical นาฬิกากลไกไขลานหน้าดำเรือนนี้หน้าขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเลือกดูกันนะครับส่วนรายละเอียดทั้ง2เรือนนี้รวมถึงราคาส่วนลดเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งก็ไปดูกันได้นะครับ วันนี้นะครับผมฝากไว้2เรือนนี้นะครับแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ